นกจะนกมัน
แล้วมีปีกกันหมดเลยเดี๋ยว
ซ้อนซ้อนได้เดียวเดียวซ้อน
เราต้องถอยเราต้องถอย
หน้ามองตรงแล้วเดี๋ยวให้น้องซ้อนโอเค
อ่ะไปลูก ซ้ายขวาซ้ายขวาถอยถอย
นมมองมองติด
เร็วเร็วเร็วใกล้วีนาหน่อยลูก
เดี๋ยวหนูหักชุดก่อน
แป๊บนึงไปหักชุดก่อนหักชุดก่อนไม่หนูบิดไปข้างหลังวีนาก็ได้ หนูบิดตัวออกไม่เป็นไรได้อยู่
พลอยชิดลูก
มันยังมีจุดที่เก๋ไหมคะ
เอามา
ได้
เดี๋ยวยืนถนัดไหม เร็วข้างไปป่ะ โอเคบิด
ได้ได้เดี๋ยวได้โอเคสวย
นาตอบถึงเรื่องที่เราทำได้ดีที่สุดคือเรื่อง performance ใช่ไหมคะ
ก็คืออยากพัฒนาเรื่อง performance ด้วยนะคะ แล้วก็การตอบคำถามพวก Miss Universe เนี่ยคือเข้มข้นมากจริงๆ แล้วก็คัดเฉพาะคนที่เก่งจริงๆ เข้าไปใน top ลึกๆ หรือคนที่ได้มงกุฎด้วยก็อยากจะทำให้เต็มที่นะคะ ในตัวแทนของประเทศไทย
คิดไปหรือยังพรุ่งนี้เช้าตื่นขึ้นมาอยากทำอะไรสิ่งแรก
ตอนนี้นอนก่อนดีกว่าค่ะ <laughs> ตอนนี้น่าจะนอนก่อนนะคะ แต่ว่าอย่างแรกที่อยากจะทำเลยก็คือกินทุเรียน เพราะว่า อดใจทุเรียนมาหลายเดือนมากว่าต้องการ diet ให้แบบหุ่นออกมาดีที่สุดค่ะ ใช่ ชอบกินทุเรียนมาสุด
ในวันนี้ที่เราประสบความสำเร็จอะเราอยากขอบคุณใครมาก
ๆวีนาอยากขอบคุณชาวนาวีค่ะ เพราะว่าเขาส่งกำลังใจแล้วก็อยู่กับวีนามาตลอดระยะเวลา 8 ปี ซึ่งมันไม่ใช่เวลาน้อยๆเลยอะที่จะติดตาม support วีนาถึงขั้นกดตะกร้าให้วีนาเป็นหลักล้านเป็น 30 กว่าล้านบาทจนถึงปัจจุบัน วีนาขอขอบคุณมากๆเลย แล้วก็วีนาจะไม่มายืนอยู่ตรงนี้ ถ้าไม่มีชาวนาวีที่คอย support วีนา และวีนาจะทำให้เต็มที่นะคะ ในฐานะตัวแทนของประเทศไทยในการประกวด Miss Universe และวีนาก็หวังว่าทุกคนก็ยังจะก้าวเดินไปสู่เวทีจักรวาลด้วยกันกับวีนานะคะ
ถามแพลวบ้างเนาะ ยังไงคะ
วินาทีจับมือแพรว
ณตอนนั้นเราก็แบบ มีลุ้นมากเหมือนกันพอตอนจับมือ
คุยอะไรกันใช่ไหมก็บอกว่าดีใจที่ได้กลับมาประกวดด้วยกันอีกค่ะแค่นั้นเลยแล้วก็น้องบอกว่าไม่อยากร้องไห้นี่ก็เลยแบบโอเคหลับตามองเราก็เป็นคน
มองตากันแล้วมันจะร้องไห้อะเพราะว่าเราก็รู้ว่าแบบพี่แพรวก็สู้มามากเหมือนกันค่ะ แล้วเราก็สองคนก็แบบรู้สึกว่าตอนนั้นใครได้อะวีนาก็จะยินดีด้วยนะ แต่ว่าก็อยากจะให้เป็นตัวเองด้วยอะมันก็หลายความรู้สึกอะค่ะ
เราตอนนั้นก็มีลุ้นแล้วอะนาทีนั้นเราคิดไหมว่าฉันก็นะฉัน
ก็ภาวนาให้ได้ยินชื่อตัวเองค่ะแต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดที่เคยพูดไปแล้วตั้งแต่เช้าว่า ไม่ว่าวันนี้จะเกิดอะไรขึ้น จะได้ตำแหน่งหรือไม่ได้ก็ตามสิ่งที่อยากให้มันเกิดขึ้นมากที่สุดคืออยากมีความสุขทุกวินาทีในชีวิตแล้วมันก็เกิดขึ้นจริงๆก็ถือว่าทำดีที่สุดแล้วแล้วก็ปลดล็อกหลายๆอย่างมากกับการกลับมาบนเวที Miss Universe Thailand ค่ะ
วันนี้มันอาจจะยังไม่ใช่ของแพรวแต่ว่าโอกาส
วันข้างหน้า
วันข้างหน้ามันจะมี
จะมีโอกาสไหมคะ
สำหรับแพรววันนี้
ไม่แล้ว เอาใส่ทุกอย่างหมดไปในปีนี้หมดแล้ว แล้วก็คิดว่า มันคงไม่สามารถทำได้ดีกว่านี้แล้ว คิดว่าคงพอแค่นี้แล้วก็ขอทำหน้าที่เป็นรองหนึ่งเพราะหวังว่าวีนาจะสามารถคว้า Miss Universe ได้ แล้วเราจะได้ขึ้นมาเป็น Miss Universe
นี่แหละ
ก็คือประกาศปิดเส้นทางนี้วันนี้เลยใช่ไหมคะ
ขออยู่ทำงานให้บอสดีกว่าค่ะ
รอตำแหน่งอย่างเดียวเนาะ
อาเดล
น้องเดล
ยังไงคะ top 3ของเรา
เฮ้ยเกินฝันมาก
เป็นไงบ้าง
เกินฝัน
ไม่คือเดียวอะคาดหวังไว้ว่าจะเข้า top 3ให้ได้ แล้วก็วันนี้มันได้เข้า top 3จริงๆมันรู้สึกว่า เหมือนกำลังฝันนะคะตอนที่ได้ยินชื่อคำว่าภูเก็ตอะ ที่เอามือขึ้นมาไหว้คืออึ้ง
อ๋อ
แล้วใช่คือแบบ อะไรอย่างเงี้ยใช่มันตกใจแล้วก็ดีใจด้วยความหลาย ๆ ความรู้สึกเหมือนกันค่ะ
สิ่งที่ทำให้เรามาไกลถึงจุดเนี้ย เราคิดว่าคืออะไรอะคะ
กำลังใจค่ะ เพราะว่าทั้งคนในด้อมแล้วก็ครอบครัวเพื่อนทุกคนเลยเขาบอกว่าไม่ต้องเครียดให้มีความสุขแล้วก็ enjoy กับมัน แล้วก็ไม่ว่าจะอยู่ใน top ไหนหรือว่าอันดับไหน ก็จะยัง support แล้วก็จะอยู่ตรงนี้ ไม่มีคำลบๆ หรือว่าจะมีไม่โยนพลังลบมาให้เดลเลยอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้เดลรู้สึกว่าเดลสามารถทำมันได้เต็มที่โดยที่ไม่ต้องกังวลอะไรเลย
เราบอกว่าครั้งเนี้ยคือสู้เพื่อพ่อกับแม่ดีกว่า อยากบอกอะไรพ่อกับแม่บ้างเราทำได้แล้วนะ
ก็ตอนนี้พ่อกับแม่ก็อยู่ข้างหลังนะคะก็ <laughs> วันนี้ลูกทำได้แล้วนะคะ การประกวดเวทีใหญ่ครั้งแรกในชีวิต ลูกเอารางวัล top 3มาให้พ่อกับแม่ได้แล้ว แล้วก็ เดี๋ยวจะกลับไปกลับ แล้วก็ไปกอดพ่อกับแม่นะ
เอาพลอยบ้างค่ะยังไงคะลูก
ก็รู้สึกดีมากเลยค่ะทำเต็มที่จริงๆ สุดความสามารถแล้วก็ดีใจมากที่ติดเนาะ top 5กับทุกๆคน ทุกคนน่ารักมากแล้วก็แบบดีใจที่เป็นส่วนหนึ่งของทีมค่ะ
พลอยคิดว่า พลอยมองตัวเองยังไงบ้างพอเราก้าว มาอยู่ใน top 5ค่ะ เราคิดว่าเราโอ้ยเราเก่งตรงไหน เราโดดเด่นเรื่องอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โดดเด่นเรื่องอะไรเหรอคะ
ใช่ที่สุดเลยอะไรเงี้ย
ของพลอยก็จะเป็นถนัดเรื่องการตอบคำถามเป็นภาษาอังกฤษนะคะพลอยก็เชื่อว่าพลอยก็ทำได้เต็มที่แล้วก็หวังว่าคำตอบนั้นก็ประทับใจทุกคนนะคะ
มีโอกาสจะสู้เพื่อเวทีครั้งไหม
จะกลับมา
มีโอกาสกลับมาอีกครั้งไหม
จะกลับมาไหมคะเพราะพลอยหลายๆคนก็
คิดดูก่อนได้ไหม
เพราะหลาย ๆ คนก็คือมองหนูเป็นตัวเต็งมาโดยตลอด โอกาสคือมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะกลับมาแก้แบบมาแก้มือไหม
ตอนนี้ก็ปล่อยเป็นเรื่องของอนาคตแล้วกัน แล้วก็ถ้ากลับมาจะบอกทุกคนนะคะ อย่าลืมมาเชียร์
น้องเดลล่ะน้องเดลล่ะ น้องเดลจะ
อยากจะกลับมาไหมคะ
ตอนนี้ขอให้บอสส่งออกเวนอกก่อนค่ะ
โอ้
แสดงว่าเราอยากลองไปเวทีอินเตอร์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ มันเป็นความฝันสูงสุดแล้วก็เป็นความตั้งใจแน่วแน่ที่มาประกวดกับบอสค่ะ
มีเวไหนที่อยากไปพิเศษคะได้เล็งไว้
อุ้ยขออุบไปก่อนได้ไหมคะ
อ่ะ
สุดท้ายเข้าทีมได้ค่ะ เป็นทีม
ค่ะก็รู้สึกก่อนอื่นเลยอยากขอบคุณ ที่ตั้งแต่วันแรกเนาะที่พี่เห็นการพัฒนา ก็กิฟก็อยากขอบคุณตัวเองแล้วก็ขอบคุณพี่ทุกสื่อด้วยนะคะที่ส่งข่าวให้หนูแล้วก็ขอบคุณพี่ๆชาวด้อมทุกคนแฟนคลับทุกคนที่ส่งกำลังใจแล้วก็ support กันแล้วก็ขอบคุณแม่นัทรัชดาค่ะแล้วก็ขอบคุณพี่เจนนี่และหมอสดชื่นแล้วก็พี่อิ๋วขอบคุณทุกฝ่ายที่ทำให้กิฟมีความฝัน
เรารู้ใช่ไหมที่ผ่านมาแล้วทำที่ช่วยเรา เพราะเรามีหลาย ๆ อย่างที่แบบ น่าลุ้นอะไร
รู้ค่ะล่าสุดก็เขียนตกปากแล้วค่ะ แล้วก็พี่กะเลียนาก็ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณจริงๆ
แสดงว่าเรารู้ว่าทุกคนเอาใจช่วยเรื่องนี้อยากให้เราแก้เรื่องตอบคำถามใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็ขอบคุณมากจริงๆแล้วก็หวังว่าสักวันเราจะกลับมาในวันที่เราพร้อมที่สุด เพื่อจะเป็นตัวแทนประเทศไทยให้ได้ดีที่สุด
นี่
นะ
กลับมา
spoil แล้วว่าจะกลับมา
ไม่รู้เหมือนกัน คอยลุ้นแล้วกันนะคะ
แต่ละคนก็ชมว่านี่คือ top five ใน
ที่แข็งแกร่ง
รุ่นแรกของ
ที่สายแข็ง
ที่สายแข็งมากนาว่าไงบ้าง
วีนาว่าเห็นด้วยค่ะ เพราะว่าทุกคนที่อยู่ตรงนี้คือมีศักยภาพดีๆทั้งนั้นเลยอ่ะอย่างพี่แพรวก็เคยเป็นตัวแทนของประเทศไทยแล้ว แล้วไปประกวดมาได้ตำแหน่งแบบอันดับเกือบ top เลยนะคะ แล้วทุกคนที่อยู่ตรงนี้นะ ถึงแม้ว่าแบบบางคนอาจจะเพิ่งประกวดครั้งแรก แต่ว่าทำออกมาได้ดีมากๆเลย เพราะฉะนั้นดีใจมากๆเลยที่ได้ทุกคนเข้าร่วมทีมค่ะ แล้วก็จะได้สนุกกันด้วยเพราะว่าก็เป็นเพื่อนกันในกองอยู่แล้วค่ะ happy มากๆ
อีกเรื่องนึงที่ขอแซวหลายๆคนแซวเรื่องชุด top สาม
นั่นสิคะ
เราตกใจกันไหมคะนกเป็นนกอะค่ะ
มีนกมี
เวลาเห็นนะคือตลกมาก เพราะว่ายืนด้วยกันไม่ได้ ยืนแล้วคนหนึ่งต้องเอ็นข้างหนึ่งเพราะว่ามันชนกันทั้งสองฝั่ง
ชนกัน
ขนนกมันเข้าจมูกเดียวตอนไหน
แล้วของแพรวเป็นนกหรือเปล่า
เป็นนกฟีนิกซ์
เป็นนกฟีนิกซ์
เราได้มีเห็นชุด spoil กันก่อนไหมหรือว่าเห็นตอนหน้างานเมื่อกี้เลย
ตอนหน้างานเลยค่ะ
ใครอึ้งสุด
อึ้งทุกคน
เรื่องบังเอิญใช่ไหมใจตรงกัน
เรื่องบังเอิญค่ะวีนาว่าเพราะว่าคือไม่รู้เลยว่าน้องจะใส่สไตล์นี้กันนะหรือพี่พลอยจะใส่สไตล์นี้แต่ว่าของวีนาเนี่ยคือชอบอยู่แล้ว เพราะว่าเป็นสไตล์ที่แบบหมายถึงนกกันนะคะที่แบบกางปีกเนี้ยเรารู้สึกว่ามันมีความ elegance บวกกับสไตล์เกาะที่วีนารู้สึกว่าเป็นอะไรที่ใหม่เหมาะกับ New Era ด้วยค่ะ
ไม่ว่าชุดมีนัยยะอะไร เป็นนก โบยบินเป็นปีกอะไรแบบนี้
ก็เป็นนกขนตรงนี้นะคะ เป็นขนนกกาละเวกค่ะใช่ที่ใช้ในราชวงศ์ด้วยแต่ว่าอันเนี้ย
ราชพิธี
ใช่ราชพิธีต่างๆ ซึ่งตัวเนี้ยน่าจะไม่ใช่ของจริงอยู่แล้วล่ะค่ะ แต่ว่าคือทางดีไซเนอร์เขาออกแบบมาให้แล้ววีนาชอบตัวนี้มากที่สุดก็เลย อยากจะได้ตัวนี้มาสวมใส่ในวันที่เราคิดไว้ตอนนั้นว่าจะได้รับมง
นี่วีนาเราโดนมาตลอดเรื่องเชื้อชาติสัญชาติครั้งนี้มันเป็นการที่แบบว่าเปิดรับของเวที
ค่ะ
Miss Universe ว่าประเทศไทยเราเปิดกว้างมากกว่าเพศแบบความหลากหลายทางเพศ
ค่ะ ค่ะ
ก็เปิดรับเรื่องของสัญชาติเชื้อชาติด้วย
ค่ะ วีนาดีใจมากๆนะคะที่ MGI เปิดกว้างเรื่องของเรื่องเชื้อชาติ และมองว่าวีนาเป็นคนไทยคนหนึ่งซึ่งวีนาเป็นอย่างนั้นจริงๆวีนาเติบโตเกิดในที่นี่พูดภาษาไทยแล้วก็รักอาหารไทย เป็นเหมือนคนไทยที่ท้องถิ่นมาจากจังหวัดเชียงใหม่เลยนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณบอส แล้วก็ทุกๆคนที่เปิดใจให้กับวีนานะคะ ในฐานะที่เป็นตัวแทนประเทศไทยในการประกวด Miss Universe วีนาจะนำความเป็นไทยที่แบบสากลที่มี diversity มีความหลากหลายทางเชื้อชาติ เรื่องเพศเรื่องต่างๆมานำเสนอให้กับทั้งโลกได้เห็นว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่เปิดกว้างและพร้อมรับคนจากทั่วทุกมุมโลก
อยากจะพูดอะไรกับคนแบบเชื้อชาติอินเดียของเราที่อยู่คนไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางครั้งในวันนี้ที่แบบว่าสังคมไทยเปิดกว้างแล้วนะ
ค่ะ ค่ะวีนาก็อยากจะบอกทุกคนเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเชื้อชาติอินเดียหรือเชื้อชาติอื่น วันนี้สังคมไทยมีความเป็นสากลและมีความทันสมัยมากๆ เปิดรับเราทุกคนไม่ว่าคุณจะมาจากประเทศไหน หรือว่าคุณจะมีเชื้อชาติใด ประเทศไทยพร้อมต้อนรับและเราอยู่กันแบบเพื่อน อยู่กันแบบครอบครัววีนาดีใจค่ะที่ได้เรียกตัวเองว่าเป็นคนไทย
อย่างที่ถามไม่ได้ มีเพลง อวยยศตัวเอง
มาแล้ว
มา
เป็นไวรัลแล้วค่ะ
แบบยิ่งใหญ่มาก
ค่ะ
กระจ่างเริ่ม
แล้วจังเลย
กระจ่างร้องค่ะ
โอ้โห เห็นไหม
ปวีนา
เออเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น มีเพลงอวยยศตัวเอง
จริงๆขอบคุณพี่อ๊อฟมากที่แต่งเพลงนี้มาให้ เพราะว่าตอนแรกพี่อ๊อฟบอกว่าจะแต่งตอนที่วีนาได้รับมงกุฎแล้ว แต่ว่าเขาปล่อยออกมาก่อนแล้วพอวีนาฟังครั้งแรกอะขนลุกมากจริง ๆ คือเป็นเพลงที่แบบ อย่างแรกเลยนะคือไม่มีใครเคยแต่งเพลงให้วีนา และอย่างที่สองก็คือเป็นชื่อวีนาอยู่ในเพลง แล้วเช้าวันต่อมามาเข้ากองเพื่อนก็คือร้องวีนา เพื่อนคือไม่เรียกวีนาเฉยจะเรียกสามพยางค์วีนาวีนาปวีนาซิงอย่างเงี้ยทุกคนเลย ก็ดีใจแล้วขอบคุณมากๆเลยนะคะวีนาซาบซึ้งมากๆ แล้วก็ ขอบคุณพี่อ๊อฟจากใจจริง ๆ เลยค่ะ ที่ทำให้วีนารู้สึกว่ามันเป็นความพิเศษอย่างหนึ่งแล้ว ประจวบเหมาะกับที่วีนาได้รับมงกุฎวันนี้ด้วยอ่ะมันเหมือนกับว่าอะไรหลาย ๆ อย่างในชีวิตเราอ่ะที่เราฝันไว้อ่ะมันเกิดขึ้นจริง แล้ววีนาก็เชื่อเรื่องของเวลาที่มันมาถึงแล้วที่ไม่ว่าอะไรที่เราต้องการเนี่ยมันจะเกิดขึ้น
สุดท้ายแนะนำตัวด้วย title ใหม่ของตัวเอง
เราต้องใช้เป็น Miss Thailand ละ
พร้อมไหม
ไทยแลนด์
วีนา
เฮ้ยใช่เหรอ
โอ้ยไม่ใช่
ชิมา
อ่ะเอาใหม่พร้อมอ่ะ3 2 1
ปวีนาสิงห์ Miss Universe Thailand 2025
อ้าวร้องต่อค่ะ
โอเคนะโอเคนะ เด็กๆเด็กๆมองตรงนะคะ